สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมนายเตชิต สศรีสุวรรณ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอแกลง ขณะนี้เราอยู่ในสวนมะพร้าวในเขตพื้นที่อำเภอแกลง เมื่อพูดถึงมะพร้าวเราจะนึกถึงศัตรูมะพร้าวที่สำคัญหลายชนิดด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องด้วงแรด ด้วงแรดเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญของพืชตระกูลปาล์มมะพร้าวนะครับ โดยจะเข้าทำลายในช่วงเวลากลางคืน กัดกินยอดอ่อนของมะพร้าวทำให้ยอดมีอาการใบหัก อีกทั้งด้วงแรดยังสามารถนำพาให้ด้วงงวงมะพร้าวเข้ามาอาศัยทำลายจนยอดเกิดความเสียหายลำต้นตายได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีป้องกันกำจัดด้วงแรดมะพร้าวตัวเต็มวัยด้วยกับดักฟีโรโมนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการทำกับดักฟีโรโมน หลักๆแล้วจะมีด้วยกันอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือฟิวเจอร์บอร์ดสีดำขนาดกว้าง สามสิบ เซน ยาวประมาณ หกสิบ เซนนะครับ อย่างที่สอง ฟีโรโมน ฟีโรโมนเราจะใช้อยู่ในประเทศมีอยู่สองชนิดนะครับ จะเป็นฟีโรโมนน้ำและครีม แบบครีมจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน อย่างสุดท้าย คุน้ำหรือถังน้ำเบอร์ สิบหก วิธีการทำครั้งแรก ให้เราวัดขนาดนะครับ ฐานข้างล่าง วัดขอบเข้ามาประมาณ สามเซนครึ่ง ทั้งสองข้าง แล้ววัดจากฐานขึ้นไป ยี่สิบ เซน วัดทำขอบเงี่ยงไว้ ประมาณข้างละ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ เสร็จแล้วเราตัด ตัดออกมาก็จะเป็นรูปอย่างนี้ แล้วเราวัดจากฐานขึ้นมา อีก หก เซนติเมตร โดยประมาณ เราเจาะช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง หก เซนติเมตร สูง แปด เซนติเมตรนะครับ ทั้งสองแผ่น เสร็จแล้วให้แผ่นใดแผ่นหนึ่งเซาะร่องตรงกลาง ยาวขึ้นไปจนสุดนะครับ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้เนาะ กับอีกหนึ่งแผ่น ให้เราตัดเซาะร่องข้างล่างมาให้มันพอดีกับรอยของอันนี้ เพื่อที่จะไว้ให้เสียบเข้าด้วยกันได้ แบบนี้นะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ การเตรียมถังไม่ยุ่งยากครับ แค่เราเจาะรูเล็กๆ สี่มุม แต่อันนี้ผมเจาะแค่สองนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหูไว้ให้รัดและสองข้าง เราก็จะเจาะ ทีนี้เวลาเจาะง่ายที่สุดครับ ตะปูหนึ่งตัว คีมหนึ่งชิ้น กับเตาแก๊สหนึ่งอัน หรือใครมีไฟแช็ก หรือไฟหัวฟู่ จับลนตะปูก็ได้ครับ ลนให้ร้อนเสร็จแล้วก็จิ้มเข้าไป ให้มันทะลุ เจาะไว้ทำไม เราเจาะไว้เพื่อที่จะยึดกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ให้มันอยู่นิ่ง ไม่ให้ขยับเขยื้อน มันจะได้ไม่พัดหายไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการประกอบขั้นแรกเลยคือเรา ใช้ลวดประมาณสักหนึ่งนิ้วกว่าๆราวๆนี้ห้าเส้น เราเจาะฟิวเจอร์บอร์ดเป็นรู ขอบๆนะครับ ทั้งสี่อัน เสร็จแล้วเราเสียบเข้าด้วยกัน ใส่ถังลวดเรานำมาผูก เข้ากับรูนะครับ เสร็จแล้วปลายมันลบคมไว้หน่อยนึงอ่าการเกิดอันตรายนะครับ ต่อไปเราจะผูก ฟีโรโมน การฉีกฟีโรโมนก็คือเรา ฉีกมุมใดมุมหนึ่งหรือทั้งสองมุม ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วไม่ต้องแกะมันเนื่องจากว่าฟีโรโมนมันก็จะค่อยๆทยอยออก แล้วกรณีที่ฝนตก ถ้าเรายังแขวนซองไว้ น้ำจะไม่เข้าฟีโรโมน เสร็จแล้วลวดที่เตรียมไว้เรามาจิ้มครับ จิ้มให้เป็นรู แล้วก็ จิ้มเข้าไปในรู วางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม การแขวนเราจะแขวนสูงจากพื้นดินประมาณ สามเมตรนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันฟุ้งกระจายได้ไกลขึ้นสำหรับกับดัก อันนี้เราจะมาแขวนไว้ให้ดูเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาติดตามกัน ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งคืนสำหรับการวางกับดักฟีโรโมนด้วงแรดเดี๋ยวเราตามไปดูกัน การดักผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ เราก็ได้เจ้าตัวร้ายมาแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นในการกำจัดด้วงแรดการใช้กับดักฟีโรโมนมันก็จะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ วิธีในการป้องกันกำจัด สำหรับ ท่านผู้สนใจ อยากได้ข้อมูลข่าวสารหรือ ต้องการจะ สอบถามเรื่องใด ๆ สามารถเข้ารับชมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอแกลงหรือติดตามในเพจ Facebook สำนักงานเกษตรอำเภอแกลงครับผม